สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mentor Gym Athletic School วันนี้ผมมีท่าเล่นกล้ามเนื้อขาดีๆมาสอน นั่นก็คือท่า Reverse Super Squat เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเล่นเล่นยังไง อย่างแรกนะครับให้เราขึ้นตัวเครื่อง จากนั้นวางขาเนี่ยจะกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ปลายเท้าชี้ไปทางด้านข้างนะครับผม ตำแหน่งที่เรายืนในแพดเนี่ยเราจะยืนอยู่ค่อนข้างที่จะไปอยู่ทางด้านบนนะครับ จากนั้นเราจะใช้บ่าทั้งสองเนี่ย สอดเข้าไปที่ตัวเครื่อง จากนั้น เขย่ง ยกน้ำหนักขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยตัว safety เนี่ยจะปลดเองอัตโนมัติ ให้เราหายใจเข้าเกร็งท้องจินตนาการว่าก็เรากำลังดำน้ำนะผมคือหายใจเข้าปุ๊บกั้นหายใจเกร็งท้องแน่น ลงลงให้สุด จากนั้นขึ้น จังหวะนี้เนี่ยหายใจออก เราจะหายใจออกตอนที่เราขึ้นมาสุดเท่านั้นนะครับ จังหวะตอนที่เราลงเนี่ยให้เรากั้นหายใจเอาไว้เกร็งท้องให้แน่นลักษณะนี้หายใจเข้าปุ๊บเกร็งท้องลงกั้นหายใจอยู่กั้นหายใจปุ๊บขึ้นหายใจออก เข่าของเรานะครับผมเวลาลงเนี่ยจะชี้ไปตามปลายเท้าของเราเลย เราเล่นเสร็จเนี่ยให้เราเขย่งขาขึ้นเล็กน้อย กดตัว safe ลง จากนั้นค่อยๆวางตัวน้ำหนักของเรานะครับผม โดยข้อควรระวังในการเล่นท่า reverse super squat นะครับหนึ่งเลยคือหลังของเราเนี่ยจะต้องตรงตลอดเวลา พยายามอย่าหลังค่อมในลักษณะนี้ จะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บที่หลังของเราได้ ท้องของเราเนี่ยจะต้องแพ็คให้แน่นให้เหมือนกับเป็นเข็มขัดนะครับผม อย่างที่สองคือ เข่าของเราเนี่ย เวลาลงนะครับปลายเท้าเราชี้ไปทางด้านข้างเล็กน้อยเนาะลงปุ๊บปลายเท้าเนี่ยชี้ไปทางด้านข้างอย่างในลักษณะนี้เลย ขึ้นพยายามอย่าให้ปลายเท้าของเราเนี่ยชี้บิดกับตัวมุมข้อเท้า มุมเท้าของเราในลักษณะนี้ จะทำให้ข้อเข่าของเราเนี่ยเกิดการบาดเจ็บได้ อย่างที่สามครับ เวลาขึ้นนะครับอ่ะมองจากด้านข้าง เราลงไปปุ๊บลักษณะนี้เวลาขึ้นเราจะขึ้นแค่ขาตรงไม่ถึงกับล็อกเข่า ถ้าล็อกเข่าอย่างนี้เนี่ยเวลาเราเล่นหนักๆเนี่ยอาจจะทำให้เข่าของเราเนี่ยบาดเจ็บได้เช่นเดียวกัน ลง ปุ๊บขึ้นไม่ล็อกเข่า นี่ก็คือวิธีการเล่น reverse super squat ที่ถูกต้องครับ